หนึ่งสถานี
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในปารีสแต่จะไม่ใช่สุดท้ายของ
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
ของเรา แต่ไม่ท้ายสุดค่ะก็วันนี้เราจะไปมองมา
แล้วก็ขึ้นด้วย Careless Whisper นะ
เดี๋ยวเราจะไปที่มองมากันนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆเอ้ยบ่ายๆก็ช้อปปิ้งเยอะแยะมากมาย
ปิ้งสั่งลา
ช้อปปิ้งสั่งลาก่อนจะไปเวนิส
สั่งลา
วันนี้ก็นะคะแต่ละคนก็เหน็ดเหนื่อยจากการท่องเที่ยวมาหลายวันก็เดี๋ยววันนี้ก็ได้พักผ่อนนิดหน่อยนะคะคืนนี้ก็ขึ้น ขึ้นรถไฟกันตอนกลางคืนนะคะ ก็พร้อมไหมคะ นี่ไงคะของจริงตัวจริงเสียงจริง เขายังออดิชั่นอยู่หรือเปล่า
Je me mets dans le noir et je sors ma guitare. Je viens juste de jouer, je suis électrocutée. Palabalam pam pam, palapa, palabalam pam pam, palapa. Soudain je vois un vampire, tout va de pire en pire. Tous mes jouets sont cassés, toutes les poupées déchirées. Palabalam pam pam, palapa, palabalam pam pam, palapam pam. Je suis dans le rock'n'roll, mes pieds tapent dans le sol. Je suis dans le boogie woogie et mon père est à Paris.
Cent cinquante euros ye.
Et mon père est
ขอความรู้สึกหน่อยค่ะวันนี้กำลัง
เหนื่อยค่ะ
Mari abindi na lom ngalango mi na lom cent cinquante euros.
เรากำลังจะ ออกจาก ฟราออกจาก
Mbala mebile wa apeleka wa bwayaka quinze mille.
ปารีสแล้วนะคะ ก็เป็น ไงคะเหนื่อยมากค่ะ
Nyangwa Marie
เหนื่อยช้อปปิ้งค่ะทีมงานนี้เหนื่อยช้อปปิ้งนะคะ
dix mille.
ได้ของกันมา
Nje apete wa yinde wa bwa no mkuta nyamo mwa damu inde cinquante mille.
พลุงพลังกันพอ สมควร นะคะ ส่วนเจ๊ท็อปไม่ได้เลยเลยค่ะ ไม่ได้ซื้ออะไร เลย
Na idu bena usontamba.
งงนะคะ ตอนนี้เรามาถึงกาสเดอลียงแล้วนะแล้วนะคะก็กำลังจะเข้ามาด้านในอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับหัวลำโพงบ้านเรานี่เองนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟเนี่ย ไปที่ เวนิสนะคะ ก็เข้ามาด้านในอย่างนี้สวยงามมากเลย กว้างขวางใหญ่โต ก็คล้ายๆกับหัวลำโพงบ้านเราแต่ว่ามันก็ ใหญ่กว่าหน่อยนึงนะคะ ตารางที่มาชมก็คือ จะอยู่ตรงนี้นะคะซึ่ง ซึ่งนี่คือที่เรากำลังจะไปนะคะ ก็จะต้องเขียนว่าเวเนเชียซานตาลูเซียนะคะ เดี๋ยวมาดูเพื่อนร่วมเดินทางดีกว่าเจ๊ทิมกับเจ๊ปั้นเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เหนื่อยมาก ๆ เลยค่ะวันนี้
ห้องน้ำยัง
ยังเลยอ่ะ เดี๋ยวจะไปหาห้องน้ำเข้าไปที่ไหนดีอ่ะ บรรยากาศในรถไฟนะคะ จึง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 อ้าว สวัสดีค่ะ
Bonjour.
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
โอเคค่ะ
รถเริ่มขยับแล้วนะคะ คุณสรายุทธเป็นยังไงคะ
Je suis fatiguée. เดี๋ยวที่มีพี่ชายมาด้วยค่ะ
เมื่อกี้พี่ชายมาช่วยยก
พี่ชายยกให้หมดเลยอะค่ะกระเป๋าหนักมาก
พี่ชายยกกระเป๋าให้ด้วยนะ พี่ชายยกกระเป๋าขึ้นไปไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นของน้องสาวนะคะก็ต่างๆ เครื่องเคียงต่างๆนะคะ อันนี้บรรยากาศภายในด้านในรถ
เก่งมาก เอาวัตถุหน้าแคนนะคะ
ของเรานะคะ นะคะ เราตอนนี้ออกจากฝรั่งเศสแล้วเราก็ say goodbye au revoir Paris พวกเรามาถึงเวนิส Italy กันแล้วนะคะ นี่ตอนนี้เราเดินเพิ่งเดินลงมาจาก
Italiano.
อิตาเลียโน เมื่อคืนมีเหตุการณ์ polizia มาบุกห้อง
Polizia บุก
อ่า
นะคะ เดี๋ยวเราต้องแบกเข้าโรงแรมกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
หวังว่าโรงแรมจะให้เราเช็คอินก่อนนะก็
โอเค
เดี๋ยวคิดว่าปั้นคงจะพาเราขึ้น
ได้ค่ะแท็กซี่
เรือ แท็กซี่
มี bus กับมีแท็กซี่นะคะ ซึ่ง
เราขึ้นแท็กซี่ดีกว่าค่ะ
ระดับเรา
ระดับเรานะคะ
ถ้ามันขอสักสองร้อยยูโรเอาไหมคะ
โอ้ไม่ไหวค่ะ ตัดสินใจนั่งแท็กซี่กันไปนะคะ ราคาสนนราคา หกสิบ ยูโร แล้วเดี๋ยวก็เราจะมาถ่ายทำกันต่อนะคะ บนบนเรือลำนี้นะคะ ซึ่งเป็นเรือที่เราทั้งหมดจะนั่งกันไปนะคะฮัลโหล อันนี้ในนี้มืดๆเล็กน้อย ตรงนี้มีแสงหน่อยนะคะ
Oh my
เราโผล่หน้าออกมาได้ ว้าว
Hello, you guys.
Hello, Venice!
What's up, Venice?
The Kardashians are here!
The Kurt ones are here.
Oh wait, เอาใหม่เอาใหม่ Hello, Venice! Hello, Venice! The Kardashians are here!
Dico alla mamma che t'ho vista l'altra sera mentre il tipo con i baffi ti baciava dietro l'angolo di casa. Chiamalo ricatto, ma non starò zitto. Ci provo un gusto matto, farti dispetto per farti disperire per il cinema.
Buongiorno. <laughs>
Dico alla mamma che vai fuori con quel tipo con i baffi che ti viene sempre a prendere.
Ah.
Giulietta, che non mi dai le lire per il Luna Park. Dico alla mamma che t'ho vista l'altra sera mentre il tipo con i baffi ti baciava dietro l'angolo di casa. Chiamalo ricatto, ma non starò zitto. Ci provo un gusto matto, a farti dispetto per farti disperare.